ยอไปเท้าอืม
เตรียม เตรียมเฮ็ดลาบบักขามป้อมเด้อพี่น้องเด้อ
แม่จังได เออ เขาเบิ่งผู้หญิงดี
เออ
ผู้ชายเขาบ่ค่อยเบิ่งแม่เมียผมนี่ก็เฮ็ดเขาก็เบิ่งดีเด้
เออบ่เคยเบิ่งเลย เออ
เออ
ครับพี่น้องเบิ่ง
เออ
ตอนนี้
ปลายจังหวะหายากเด้
ยายบัว
เออไปจังหวะพี่น้องเออ
ยาย เอ่อ ยายบัวทองเรา
เพราะเพราะเป็นปลายจังหวะติ
อืม
ยายบัวทองเราสิลาบบักขามป้อมสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวให้มันนั่นอันนั้นก่อน มันเป็นหั่นก่อนจังย่าง
เออ
อืมเอาก่อนกันเลย
เพิ่นได้สูตรใหม่มาได้มาแต่โดนแล้วล่ะสูตรบักขามป้อมนี่เพิ่งเอามาเปิดเผยในมื้อนี้ครับ เป็นการไลฟ์สดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้มพลาญชัยได้เบิ่งครับ วิธีการเฮ็ดลาบบักขามป้อม เวลาผู้ใดมีการมีงานบ่ว่าสิเป็นงานบุญงานบวชงานศพก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องเอ่อบ่ต้องลงทุนหลายครับบักขามป้อมสิบโลยี่สิบโลนี่กินได้หมดงานครับ พี่น้องลาบบักขามป้อมอ่าบ้านเฮาคันเฮ็ดเป็นการเป็นงานเฮ็ดบ่ต้องตำมันเสียเวลาครับใส่เครื่องปั่น